วันนี้ผมก็เล่นมาครับ
อยู่ช่อง 99นะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับช่องบาสก็อตแม่บาสโนหนึ่งนะครับ
นะครับผม
อย่าลืมไปติดตามช่องบาสโนหนึ่งด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับผมเล่นกับบ้านโนหนึ่งอยู่
ลงมาข้างล่างแล้วไปตัดไม้กันไป
ไป ไปโอ้ยเจ็บ
นี่เราเป็น EP แรกที่เราชีวิตรอดนะครับ EP แรกนะครับ เราจะทำ EP ไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยตัดคนละต้นกันดี
ได้ได้ได้ เดี๋ยวกูละต้น
จะได้ใจคนละใจกันไง
ได้ได้ได้
คือคนพูดเล่นมุก
ค่ะ มุกอะไรของแกว่าตาหลกใช่ไหม
มุกแก้คน
โอ้เก่งคุณ ดอกคนปะ
ตัดที่เตะไม้สีดำนะห้ามตัดไม้สีขาวนะโอเคนะ
แต่ไม้สีขาวมัน
นี่นะตัดไม้ขาวนะห้ามตัดไม้ขาวนะ
เป็นอะไร
ไม้ขาวเป็นไม้ที่ยังไม่สมบูรณ์ดีนี่นะ ไม้โอ๊ต
โอ้สมบูรณ์ สมบูรณ์ตั้งนานเนี่ยไม้ขาวมาทำสีสันสวยด้วยบ้านไหนมันขาวขึ้นอ่ะ มันจะ
โอ้บ้านสีเดิมนี่แหละบ้านสีน้ำตาลนี่แหละสวยแล้ว
เราจะสร้างบ้านสองชั้นนี้
เออตัดไม้มากๆเลยเอาสร้างชั้นเดียวก่อน EP แรกโอเคนะ
โอเคปีแรกเราจะ
โอ้เดี๋ยววันว่าหนึ่งที่นาทีวันแหลกวันแหลกคุณ โอ้มาแหลกกันเต็ม โอเคเราขอตัดไปตอนที่เราตัดไม้เสร็จเลยแล้วกัน โอเคนะครับตอนนี้เราก็ตัดไม้เสร็จแล้วนะครับ
เท่าดี ต้นไม้ได้12อันเลยเชียตำ
16 ครับโอเคครับงั้นเรามาสร้างรูเลยครับเราสร้างบ้านเป็นเท่าโอ๊ย
เรา โอ้เจ็บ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 
รีบไป เอ๊ะตัวจิกนิดเดียว
เราจะมาจ้างไอ้นุกันนะครับตั้มตั้มตั้มแล้วก็ข้างในจะเป็นไม้นะครับ
ครับ ขึ้นตามมาขึ้นตามมา
เดี๋ยวเราขอจ้างไอ้นุก่อนนะครับ โอ้ยลำบากลำบากลำบาก ของครับอยู่ไหนของครับของครับ
นี่ยังไม่ทันได้มีไม้แบบรู้เลยอีโง่ เอาปีกไม้ไปเกะสลักก่อน
ได้
อีโง่
ไม่ใช่นี่กิจละมันแกะได้ครับออกมาเลย มีตู้ครับอยู่
เรารีบไปสร้างโต๊ะเรารีบไปสร้างโต๊ะขาก่อนไป
ตู้ครับ
เราได้สุดแล้วได้ที่สุดแล้ว โดนแต่เราต้องไปที่ขุดหินก่อนนะเดี๋ยวนะ แกะสลักไม้แป๊บนะ ตืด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 
แกจะละโคตร
โอเควางกล่องก่อนวางเร็วเดี๋ยวเราฉันจะได้สร้างอาวุธได้
เป็นนัก
เรารีบวางกล่องลงก่อน
ของแล้ว
รีบไป แต่ยังมันใช่หมอ เพิ่มกันนะ
ได้ได้
คลิปนี้ก็จะยาวๆนะครับ14 นาทีโอเคนะครับคลิปนี้จะยาวๆ14 นาทีเลย14 นาทีลงได้
โอเค
ยาวๆ14 นาทีเลยนะครับ
แล้วก็ คลิปต่อไปจะ
ประมาณ14 นาทีเหมือนกัน
ยาว นะครับ ตอนนี้เราจะตั้งเป็นบันไดดีกว่า
โอเคตอนนี้ผมเตรียมที่ขุดก่อนต้องการที่ขุดแล้วต่อไปก็ดาบ
ตอนนี้ผมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกับตก
ต่อไปก็ นายฝากไปตัดไม้ด้วย
ได้
นี่เอาไปขวาน ขวานต่อไปข้างล่างนี่นายลงไปเก็บก่อนนายได้ยังไม่ต้องขวานเร็วฉันให้เร็วฉันให้เร็ว
ตอนนี้ตั้งบันได
เดี๋ยวเร็วรีบไปทำบันไดเร็วฉันขอขุดแป๊บนะ
ฉันเอาบันไดมาหมดแล้ว ไปเลยคุยเลย
ฉันขอขุดแป๊บนะ นายนี่เดี๋ยวเรารีบทำมาแล้วอย่าลืมไปตัดไม้เพิ่มด้วยนะเดี๋ยวฉันสร้างกล่องก่อนนะ
ช่างอย่าลืมตั้งประตูนะเดี๋ยวซอมบี้มันก็เข้า แล้วกูบ้าไหมวะ กูงมาแล้ว กูบ้าแล้วนี่
นี่ฉันตั้งกล่องไว้แล้วทีนี้เดี๋ยวเรายังไม่ทันสร้างประตูเลย เดี๋ยวไปนะฉันเก็บไว้คิดก่อนว่าจะทำประตูยังไงว่าจะทำบ้านยังไงก่อนโอเคนะ
ประตูต้องไปหาไม้ดำๆอ่ะตัวช่วย
ไม่ไม้สีน้ำตาลที่เราชอบใช้กัน
ไม่เอา แล้วก็ ตัดไม้ก่อนนะจ้าเพื่อนรักจ้า
เดี๋ยวรีบไปตัด ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับตอนนี้ ผ่านไป4 นาทีเร็วๆรีบไปทำเร็วๆ4 นาทีเราน่าจะทำได้เพียงแค่ครึ่งบ้านนะครับ
ข้าไปหาดีกว่า เก็บไป
เร็วๆสิรีบไปหา ไม่ต้องนายใช้ขวานนะไหนขวานตีแรง
ขวานไม้นี่นะ
ใช่ขวานไม่แหละ
เก็บไปเลย จ้าไก่จ้ารอพี่ด้วย
อย่าลืมรีบ
รอพี่ด้วยได้เงินมาแล้ว
นายรีบกลับมาด้วยนะเร็วๆจักชิ้นนึงก็พอแล้วรีบกลับมามันอยู่ไกล
ได้เลย
นายก็รู้มันอยู่ไกลจากบ้าน บ้านเราเป็นภูเขานะอย่าลืมนะ ถ้านายเห็นชื่อไง
เขาจะโอ๊ยโอ๊ยมันโดนไม่ได้มันโดนไม่ได้
โอเคตอนนี้ฉันขอตัดไม้ก่อนโอเคตอนนี้ฉันขอขุดแร่โอเคฉันขอขุดแร่แป๊บนะ โอเคขอทำเตาเผาก่อนนะ
หนูก็ทำประตูเองนะ
โอเค เอาในกล่องด้วยนะมีต้นนี้อยู่ในกล่อง
มีกล้องไหม
ที่เราตั้งไว้เนี่ยโอเคต่อไปก็นี่เตาเผา โอเคเสร็จแล้ว
ถ้าพอไปกูดีดีกว่า
ต่อไปก็ pickaxe ต่อไปก็ pickaxe
ฮะ
แล้วก็ขวานแล้วก็ดาบ
กองก่อน
มาเอาขวานใหม่มา เอาขวานใหม่ไปดาบเอาขวานใหม่ไปแล้วก็ดาบไปด้วยเอาไป นี่มาเอา เร็วรีบมาเอา
เอาเดี๋ยวมาเลย Thank you very much thank you very much thank you
เร็วๆรีบไปโอ้น่ารักคันตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตอนนี้ผ่านไป5 นาทีนะครับไปเร็วรีบไปตัดไม้
ตกพูดใช่ไหม ก็ได้ คุณนะเพื่อนมันเร็วกว่าเดิมอีก
ขุดแล้วนี่นายต้องนี่นายเก่งภาษานี่นายต้องภาษาไทยยังไม่คล่องเลยเหรอเนี่ย
มันเก่งใช่ไหม ไอ้กองเร็วไป พูดมัวมัวเอง พูดยุ่งยุ่งเองการพูดให้เป็นใจ เป็นใจดำ คุณก็ว่าเอา
ตอนนี้ฉันกำลังหาทานอยู่ บ้านเราไปตั้มนี่แหละสามารถขุดเพิ่มเติมได้ตลอดเลยไม่ต้องหาไม้เพิ่ม น่าจะ ใช่ไหมเพื่อนในนี้แหละสบายที่สุดแล้ว
โอ้ยมันไม่ถึงตัดไม่ถึง มันมาครับกัน
โอ๊ย
หลายวันแล้ว
ตก โอ้ตกมาคู่ประตู ถ้าเกิด14 นาทีนี้น่าจะสร้างไม่ขึ้นบ้านนะเพราะว่าตัดไม้นาน
แต่ไม้เร็วอยู่นะทุกคนนะใช่ไหมทุกคน
ไม่บ้า
ต้นไม้
ไม่รีบเอาไม้มาสิพึ่งได้แป๊บเดียว แค่นิดเดียวเอง
อย่าตาหนีต้องคุณรีบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาอยู่เนี่ย หาไม่เจอเลยถ้ำแบบนี้มันหายาก
ไม่ตั้ม
ไม่ใช่ถ้ำนี่นะเนี่ยไปดู
หินอ่ะเอาหินมาทำตัว
หินตอนนี้ยังสาดิบก
เยอะถ้าเราเจอ
จริงด้วยเราสามารถจริงด้วยเรามีไม้เราเอาไม้มาเผาก่อนก็ได้
เหล็กอ่ะ ไม่ใช่เราไม่ต้องหาเลย
จริงด้วยเราสามารถเอาไม้มาคาบไปดูได้
อะไร
สามารถเป็นคาบเป็นฐานเล็กๆเล็กๆได้
เตาไฟไหม มีนี้เลย โอ้ยโอ้ยมันขึ้นสูงเกินนะทุกคน
ช่วยก่อนนะที่นายเอามาแล้วไปเผาก่อนนะ
เอาไม้มันขาว
ปลาเผา กับ
มันขาว
ที่กำลังเผาอยู่นะ
มันขาวเป็นฉันไม่ออก
เอา
ไอ้ต้นไม้
ไปแกะสลักก่อนไป ทำให้เป็นไม้ลูกก่อนแต่เรากำลังทำบ้านอยู่ เฮ้ยนี่มันเอาไว้ปลูกต้นไม้ก่อนอันนี้ลงไปปลูกต้นไม้แป๊บนะ
ต้นกับต้น เราจ้างอะไรดีวะ รอดึกออกแล้ว เดี๋ยวถ้าตัดไม้ก็จะไปหา
ไม้เร็วเร็วๆฉันตัดนี่ อันนี้ฉันกำลังขุดอยู่เลยขุด
เร็ว แล้วก็ทำอันนี้ อ๋อ ว้าวว้าว
เดี๋ยวสติ๊กไปทำอะไรอ่ะ
ว้าว โอ้ยไม่เลย
เก็บไว้ในกล่องด้วยนะ ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับตอนนี้ขอดูกันนะครับ
เล่น
โอ้ยตอนนี้ผ่านไป8 นาทีแล้วนะครับ
เร็วจิ๋หายเวลา
ตอนนี้ใกล้เช้าแล้ว
ไก่ข้าม
แต่ข้าพูดผิดใจพูดไม่ค่อย จำไม่ค่อยได้
โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้จำไม่ได้ มันผมเป๊ะผมขี้ลืม โอ้โหเหมือน
ไอ้หมู
ข้ามใจหมู
หมูก็
ถ้าเป็นหมูจริงเหรอ
ใช่มึงเป็นหมู นี่ก็ยิ่งอาการหนักกว่าเดิมไอ้หมูน้อย
ไป นอนนี่ก็
ไม่มีที่นอนเตียไปฆ่าแกะมันด้วยนะ
เจ้าก็ไปกันสองคน
เดี๋ยวเราต้องรอ มันเช้าก่อน
นานจะเป็นตอนเช้า เหมือนบ้านเราเลยต้องจะโมงตอนเช้า
นี่เพิ่งค่ำเองนะนายที่บ่นทำอะไรเพิ่งค่ำเอง
โอ้ หลายชั่วโมงเลยวังตอนเช้า โคตร
ระหว่างนี้นายเราไปป้องกันบ้านก่อนไปชิวๆ
นายช่างประตูยังอ่ะ
ยังไม่มีโอ้ รีบไปไหนที่ รีบไปไม้ก็ยิ่งไม่มีมึงเอาไปทำอะไรหมดเนี่ย
โอ้ยทำไม่ได้
ทำบันไดบ้ามึงดิมึงทำไม้กระติก
เอาไปไม้กระติกไม้ตีโบงมึง อย่าตัวกูตี กูตีโบง
อย่าพูดคำหยาบสิ
ก็ได้ แต่ไม่กูไปนอนดีกว่า
นอน โอเคตอนนี้ทำประตูแล้วประตูสีขาว
ไอ้ตกใจนึกว่าผี ผีอยู่ข้างนอกไป
ออกไปปกป้องบ้านไป
ปิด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 
ออกไปปกป้องบ้านมึงมีดาบ
กูเข้าตรงนี้ตลอดเลย creeper มากูเป็นไง
ไม่ต้องเปิดไว้แบบนี้เลยเดี๋ยวฉันได้ช่วยนายทัน ไม่แน่เราไปข้างล่างก็ได้นะ
กูไม่เอา
ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วชักหมอดูสิ10 นาทีแล้วนะครับตอนนี้ขาดอีก4 นาทีนะครับเราต้องเอาชีวิตรอดได้นะครับ
เอาจ้างที่ไปดูนะ เอาทุกคน ลืมปิด ประตู
ต้องปิดไหม
ลืมปิด
นี่ไม่เป็นไรฉันมีนี่
มีอะไรอะ
ดิน
ดินอะไรอะ
ดิน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็มีแต่ดินมีแต่ดินมีแต่ดิน
โอ้ดินกูทำไมวะ กูเจ็บใช่ไหม
ฉันบอกไว้แล้วไงว่าอย่าพูดคำหยาบแต่ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมนะไปชวนคุณพ่อคุณแม่มาดูด้วยนะครับ
โอ้มึงอยากให้ใครดูดิ โค้งมาแล้วกับมึงอ่ะ กูจะบ้าตา
อ้าวตามได้สิ อย่าลืมนะครับรับคำแนะนำจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
กูมีบันไดอยู่ด้วยนะ 39อันนะฉันมีบันได39อัน โอ้ย เจ็บนะไม่เจ็บนะ
ฉันลงไปข้างล่างก่อนฉันเราไปทำบ้านต่อด้วยกัน
ไม่เจ็บนะ
ไม่มีอะไรให้ทำเลยทำบ้าน
ไม่เจ็บดีกว่า ไม่เจ็บนะ
ตั้งแต่เช้าอะครับ ตั้งแต่เช้าก็ระบายคลิปจบพอดีตั้งแต่เช้า เอามืดจัง
10 นาทีหวังเราจ้าง จะไปนอนตรงไหน
เออนะครับอย่าลืมไปติดตามเพจบาสก็ไม่บาสโนหนึ่งด้วยนะครับ ติดตามเพจบาสโนหนึ่งด้วยนะครับ
บางทีก็ไม่ต้องติดก็ได้นะ
โอ้เพจอย่าลืมไปติดตามเพจด้วยนะครับ
ปิดได้เลย
เพจบาสโนหนึ่งครับ
อ๋อก็ใจบ้านเราหนึ่งเอาหนึ่งมาบ้านโน
เจ้า เฮ้ยนายระวังด้วยนะมันมืดนะเออน่ะมองไม่ค่อยเห็นอะไร อันนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วเพื่อน12 นาทีเลยนะครับ เราเพิ่งสร้างไม่ทันได้สร้างอะไรเลย
หัวเจ้าอยู่นั่นน่ะ โอ้ยมองไม่เลยกู เจงมันหัวตึบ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  ตอนนี้ผมก็เห็นไหนว่า creeper อยู่ไหนวะ ไม่เห็นเตีย นึกว่าเปลือไป
มืดจัง
มันจะตื่นเล่ๆเห็น creeper ก็ช่างก็บนนี้ไปคลิปที่สอง อะไรวะ เราไปข้างบนก็คือเราจะทำบ้านข้างบน creeper ทุกคนดูดูดูตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้น
มึงไม่ต้องไม่หาวไม่ต้องไปหาว
creeper นะครับ creeper ไปที่อยู่ที่บนน้ำ เฮ้ย คงก็ดูพี่คงก็ดูโจดีโจดี ที่กับตัวร้ายทำไมวะ คงจะเป็นเลย กลับมา
โอเคย่างเนื้อเสร็จแล้ว
เราบ้านของเราจะอยู่ข้างบนนะครับทุกคน คงไม่มีใครด่า บ้านของเรามันช่วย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 เอาช่วยแล้วกูบอกว่าช่วย ช่วยต่างหาก กูเลยดิ
เฮ้ยด้วยเราสามารถเอาไฟจากเตาถ่านได้ เผาก่อนเลยกันไว้หน้าบ้าน โอเคยัดเผาถ่านโอเค เราสามารถเอาไฟจากเตาถ่านได้ฉันเพิ่งคิดได้
คิดได้ฉันก็เพิ่งคิดได้ เอายังวะ
ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับ 14 นาทีนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย